นั่งละ ตอนนี้นางรำวงออกมาครบแล้วขอเสียงปรบมือกับนางรำวงไปแล้ว
เออถ้าใครชอบใครชอบโพสมาเลยนะคะ
ไอ้น้อง แกสู้ไม่ได้หรอก
อ่า
อ้าว เดี๋ยวรอบนี้ลำถวายเจ้าที่เจ้าทางก่อน รอบหนึ่งเพื่อเป็นการแก้บน ไม่รู้ใครปักตะไคร้ขอนแรง อ่ะหนึ่งเพลงครับ
เออ เออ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  เออ เอาร้องเพลงดิอ๋อเขาต้องไปที่คาราโอเกะ อ่ะช่วงนี้เริ่มเหมาเริ่มเหมากันพี่น้องเริ่มเหมากันนะพี่น้อง นั่งลง เริ่มรำได้เลยเริ่มรำได้เลยรำโชว์ก่อน รำโชว์ก่อน เออ นี่นางรำเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะไปรำเหมือนกัน
โน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิมาลองมารักกันรักกันถึงน้องจะอยู่ทางโน้นไปพ้นแล้วพี่ก็ไปบ้านพี่จะว่ายน้ำไปมองหัวใจคิดถึงทุกวัน
นางรำของเรามาจริงๆเลยพี่น้อง
ขอให้รักมันผูกพันมารักกันไว้ใจ
อันนี้รับเหมานะคะกศน ตำบลละอูน และชุมชนเฉลิมพระเกียรติสองสามร้อยค่ะพี่น้อง
คนพี่คน พี่คนว่ายน้ำคลอง
รับเหมารับเหมาพี่น้อง
คลองคลองคลองที่ว่าไกล
ขึ้นไปได้เลยนะคะขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
รักกันนะนะที่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ แม่น้องแม่ตาลอยน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิมาลองรักกันรักกัน เอาละครับมารวมรำวงกันนะครับวันนี้ครับ เรารำวงช่วยๆกันไปนะ ร้องฟรีสไตล์ครับ ร้องนี่ร้องแรง
ว่าเพ่แล้ว
ไม่ว่าแล้ว
สักเพ่
น้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันละเห็นกันทุกที่ มามาสิมาลองมารักกันรักกันถึงน้องจะอยู่ฝั่งโน้นไปพ้นแล้วพี่ก็ไปบ้านพี่จะว่ายน้ำไปมองหัวใจคิดถึงทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันไว้ใจ เอ้า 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 คนพี่คนพี่คนว่ายน้ำคลอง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 ที่กว้างไกลรักนะกูนะที่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจเป็นความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แแม่ก็ลงในภาวะตามมาที่สักที ลงกระซิบบอกรักกันรัก
เออ เออบ้ากันนะพี่ เออ
อ่ะ คนเมาคนเมากรุณาอย่าแค่เวทีนะ โอ้ตายนางรำ
อ่ะ โอ้โห
เออ
ใครรำสวยคะพี่น้อง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
อ่าเมื่อกี้เหมา เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
ตอนนี้รอบนี้ถวายเจ้าที่เจ้าทางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เหมาสามร้อยเหมาสามร้อย
รอบต่อไป เป็นรอบเหมาของ
เมื่อกี้บอกไปแล้วนะ
เมื่อกี้บอกไปแล้วเหรออ๋อ
อ่าเขาสั่งสามร้อยก็สามเพลงไง
อ๋อ
อ่า
สามร้อยสามเพลงเดี๋ยวเรา
อ่า
sample ไปก่อนรอบหนึ่ง
อ่า
ใครใครมีนกหวีดบ้างยืมก่อนนะครับ
เมื่อกี้เพลงนึงนะเหลืออีกสองเพลง
เราทำให้เป็นกติกานะครับยืมนกหวีดหน่อยก็แล้วกันนะ
รีบๆเหมาเหมากันไปซะ
สองโมงเหมากี่รอบครับ อ่ะติดไว้ก่อนยืมผมก็ได้สองโมงพี่พัฒน์ อย่าเล่นเด็กๆ
พี่พัฒน์นี่ได้ข่าวว่าเป็นนักธุรกิจใหญ่นะคะ
ครับ
เหมาให้หนักๆหน่อย
ครับผม
อย่างน้อยต้องสามร้อย
ไม่ต้องไปเหมาเยอะนางรำอ่ะ
คุณเนี่ยได้ข่าวว่ามีตังค์เยอะช่วงนี้
กรุณาอย่าเอาพัดลมเป่าเยอะกระโปรงนางรำจะเปิด เอามาแล้วนกหวีดได้เลยครับ นกหวีดการกุศลจากกปปส เอาเหมาพวงมาลัยไหว้พระคุณเจ้าที่หน่อยเร็ว อะไรนะ ทำไมอะครับ ลำโพงขาด โอเคผ่าน นะ อ่ะต่อไปเป็นโลกธรรมดาก่อนรอบหนึ่งนะครับขึ้นคล้องเลยครับ ใครมีพวงมาลัยขึ้นคล้องเลย รอบธรรมดารอบนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยรอบเหมาอีกสองรอบและเดี๋ยวสักครู่พบกับการแสดงของเรากันนะครับการแสดงของกศนจังหวัดระนองนะครับรอบนี้รอบธรรมดานะครับเราจะไม่ขั้นแล้วรอบธรรมดาพวงมาลัยราคายี่สิบบาท
ค่ะยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทถือว่าเป็นการกุศลนะครับรายได้ทั้งหมดนี้เราเอาไปปรับปรุงซ่อมแซมนะครับอ่ะหนึ่งเพลงรอบธรรมดาขอเชิญคนของรำวงนะครับ
อีกหนึ่งเพลง อ่านะคะช่วงนี้รอบธรรมดาใช่ไหม
ท่านประธานกลับแล้วครับสวัสดีครับท่าน
ค่ะขอบคุณค่ะ
นึกว่าจะเหมารำวง
ขอบคุณท่านรองนายกนะคะ
ท่านรองนายกเหมารำวงสักรอบนะครับอย่าลืมนะ อ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวท่านประธานมาอ่ะรอบนี้รอบธรรมดาครับเชิญครับคนของรำวงครับ
ตั้งไปคล้องเองดีกว่าไม่คล้อง
รถนี่รถธรรมดาครับรถธรรมดา
ไม่ธรรมดาธรรมดานะเอาแบบไม่ธรรมดานะไม่ใช่ยาพิเศษใช่ไหม
ได้ครับได้
อ่ะ
เชิญครับเชิญครับรอบนี้ครับรอบธรรมดา
เดี๋ยวพิธีกรไปตัดไปนักร้อง
ตา ก็แข่งลอย ปากลืมเสียงตาย
อาช่วงนี้
ว่า
รอบธรรมดานะคะ
คน ทุกค นสุข
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านโค้งได้เลยนะคะมาจุ๊บ
ฟ้าปลาที่โค คุณแม่ว่า
นี่พวงมาลัยพี่แดง
น้ำตาแอบตก จากที่โลกตกยังทน
ถือพวงมาลัยไปแล้วไอ้โค้งเลยไหม มาหาพี่
ไม่อยากคนโดนต้องทนเหน็บหนา
เออ
ว
เออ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  บ้ากันทั้งเพนะ
นี่ก็ไม่จบ มรสุม ติดลมทางโกสมุย เคยได้นั่งคุย อานาแม่ค้าขายมาสุดซาบซึ้งตรึงใจหดเยา แสงอกสู มองดูตัวเรา ยอดเพลงตู้เอากูกูเผาตั้งวงกินเหล้ามาคล้าวหยุดงาน รวมสนุกกันนะครับ ห่วงคนชื่อแดงอยู่ร้านข้าวแกงแพงลอย ไอ้หนุ่มเรือหอยเรือข้าวมาเฝ้าทุกวันหนุ่มเที่ยวรถต้องคอยเพื่อนมา อย่างที่นี้เห็นที่ไม่พัน ออกวันลาตั้งสิบกว่าวันถึงลงแข่งขันก็คงพ่ายแพ้ ลูกพ่อดีจริง เอ้า นักร้องมากเลยนะมากเลย ลมว่าวโบกโวยหาช่วยพื้นสัตว์นา ชาน จอดเรือหลายวัน คอยเพื่อนร่วมงานที่แพ้ มีคนร้ายมุ่งหมายรังแก เป็นแมวน้ำไว้ตามต่อแย่ ตำรวจครับช่วยจับตาแลเห็นที่ใจแย่กันแน่คราวนี้ มัดรับ แล้ว
ลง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 หมดรอบหมดรอบ ลงหมดรอบ อ่า พนักงานเก็บพวงมาลัยเก็บพวงมาลัยไปขายต่อด้วย อ่ะอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวพบกับการแสดงจากทีมงานเจ๊เป็ดนะครับร้าน ร้านอะไรอะ วังวิวาอ๋อร้านวังวิวาเวดดิ้งอีกแปดปีผมจะแต่งงาน
ค่ะ
กับเจ๊เป็ด นะ
อ่าเมื่อสักครู่นะคะแจ้งมานะคะเดี๋ยวจะได้พบกับ
ครับ
การแสดงชื่อชุดว่าเซ็กซี่ฮัทฮัท
ครับ เซ็กซี่ฮะเซ็กซี่ฮัทฮัท
ฮัทฮัทนะคะสนับสนุนจากร้านชุดเจ้าสาววังวิวาเวดดิ้งข้างโรงพยาบาลระนองนะคะ
ฮัทอ่ะ วังวิวา ครับแต่ตอนนี้รำวงอีกรอบหนึ่งปิดท้ายนะ
ค่ะ
รำวงอีกรอบหนึ่งปิดท้าย
ค่ะ คุณลุงประเสริฐนะคะ
ครับ
ตลาดแขกนะคะเหมาค่ะเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่น้อ
หนึ่งร้อยบาทโอ้
งเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะคะพี่น้องอ่า
เหมารอบเหมาใครขึ้นก็ได้แต่รอบไม่เหมาอย่าขึ้นก็แล้วกันเดี๋ยวเจ้าภาพจะกระทืบเอา <laughs> อ้าวมารอบเหมาครับ
อ่ะเริ่มเหมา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 
เรียนเชิญทุกท่านเลยครับรอบเหมา
เออลำด้วย ไปด้วย
นักร้องไปไหนได้อ้น
ดอกพักบุง ดอกพักบุง เออ รอบนี้รำวงนะครับรำวง รำไม่เป็นวงนะครับ ศิลปะของไทยนะครับศิลปะของไทย ดอกพักบุง ดอกพักบุงสาวชาวกรุง ครูอนุบาล
มาเลยจ้ะ เจ๊แดงเจ๊แดงวันนี้เจ๊แดงจัดเต็ม
พักบุงชายคลองที่มารองเพลงสาวพักบุงเราเคยเจอเจ้า
รองเท้าไปไหนลูก
อาจารย์คุณจิตใจงามสดใสตามธรรมชาติสังคมมาโนคนตาใสสะอาดสร้างสรรค์เพลงไทย
อันนั้นดาวล้อมเดือนหรือว่าแมงวันตอมขี้อะครับ เดี๋ยวพอเพลงจบแล้วจะให้มันออกนะออกแล้วต้องเสียตังค์
พักบุญของครูมีความรู้และอยู่พอสมควรหน้าที่ของเรือนวลเป็นครูสอนอนุบาลเด็กเล็กเธอเอาใจใส่ดูแลเด็กยังเยาว์ในปลูกผักไว้ เด็กอนุบาล เป็นวงนะเป็นวงเชิญนะครับก็เชิญรำวงนะครับ พักบุ้งดอกนี้ไม่เคยมีอยู่ในใจกลางดังดอกกุหลาบทางทานตะวันและดอกแก้วนิราน้อยคนก็จะเห็นความดีเด็กน้อยเขานั้นยินดีสิ่งที่ดี สิ่งสักใดได้
การแสดงต่อไปชุดต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราพักนางรำวงสักสักหนึ่งชุดก่อน
มาคุมยินดีสิ่งที่เมียที่เธอพอใจไม่โซ่ดอกเบี้ยใหญ่ๆสุขใจและมีจังยาบังภูมิใจในความเป็นครูมาร้องเพลงรักคุณครูขอเชิญชู ครูอนุบาลน้องพักบุญ น้องพักบุญชา ครูอนุบาล
นกหวีดอยู่บนคอจะเป่าจะเป่าตอนไหนก็ได้
ให้
ไปไปไปกลับกลับก่อนกลับกลับ